ค่ะก็สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เรามาเข้าสู่การเรียนออนไลน์กันอีกแล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง มารู้จักชื่อกันเถอะนะคะ และวันนี้นะคะคุณครูพิสุมีเพลงด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเพลงที่ครูพิสุนำมาเพลงอะไรนะคะ ไปกันเลยค่ะ
นี้มีชื่อว่า เพลงชื่อของเธอ เดี๋ยวเด็กๆมาท่องตามคุณครูทีละหนึ่งวรรคนะคะ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก คุณครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา อีกครั้งหนึ่งนะคะ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก คุณครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาร้องเพลงพร้อมๆครูหนึ่งครั้งนะคะ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก คุณครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา อีกครั้งหนึ่งนะคะ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก คุณครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้ฟังเพลงไปแล้วนะคะ เพลงนี้เกี่ยวกับการแนะนำชื่อของตนเองนะคะ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้รู้จัก และคุณครูได้รู้จักด้วยนะ คุณครูฝากให้ผู้ปกครองช่วยอัดคลิปเด็กๆ แนะนำชื่อของตัวเองด้วยนะคะ และส่งคลิปมาให้คุณครูด้วยนะคะในไลน์กลุ่มนะคะ และวันนี้นะคะคุณครูพิสุมีใบงานให้เด็กๆด้วยนะคะ ใบงานเกี่ยวกับการแนะนำชื่อของตนเองนะลูกนะ และคุณครูให้เด็กๆไประบายสีให้สวยงามนะคะ โดยให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ คุณครูขอจบการเรียนการสอนออนไลน์เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ